สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านสมหวังครับ เช้านี้นะครับ บ้านกุดพึ่ง เขตอำเภอสุวรรณคูหา หนองบัวลำพูนะครับ ติดตั้งท่อสูบน้ำแรงดันร้านสมหวังด้วยกันนะครับ ได้รับความไว้วางใจจากพี่ตุ๋ยพร้อมครอบครัวครับวันนี้ครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านสมหวังนะครับ วันนี้อยู่กันบ้านกุดพึ่งนะครับ เขตอำเภอสุวรรณคูหา หนองบัวลำพูครับ ได้รับความไว้วางใจจากพี่ตุ๋ยพร้อมครอบครัวนะครับ ติดตั้งท่อสูบน้ำแรงดันด้วยกันครับ วันนี้ แปด นิ้วออก หก นิ้ว รุ่นเหล็กหมุนซ้ายยาว สิบสอง เมตร ระยะดันวันนี้ สองร้อย เมตรครับ ไปดูด้วยกันครับ
สองร้อยห้าสิบเมตร
พาเพื่อนสมาชิกดูน้ำออกปลายทางที่ระยะ สองร้อยห้าสิบ เมตรด้วยกันครับ ได้รับความไว้วางใจจากพี่ตุ๋ย
เยี่ยมจริง
ขอบคุณครับ